สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 26 นะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 26 นะคะ ก็สรุปเนาะของวันที่ 25 นะคะพี่น้องจ๋ามาวิ่งรอบสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋ามาวิ่งรอบสุดท้ายนะคะ รอบเฉพาะกิจ รอบพิเศษ รอบปกตินะคะ รอบ VIP นะคะ ไม่มาเนาะตัวเจาะมาแต่ตัววิ่งรอบสุดท้ายรอบเดียวนะคะ มา4รอบสุดท้ายเนาะก็วันที่26นะคะ พี่น้องจ๋าก็ไปลุ้นกันต่อเนาะก็แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็แก้มือใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 26 นะคะ พี่น้องกับแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น0นะคะ พี่น้องวิ่งรูดที่0นะคะ เจาะกันเลยเนาะ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 08 และ 09 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณเช่นเดิมเนาะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับตัวเน้นเนาะตัวที่แอดชอบนะคะ0550นะคะ0770นะคะ0220นะคะ0990นะคะ0440นะคะพี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ